อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเทใจกันโหวตให้อเลฮานโด การ์นาโชเป็นแข้งยอดเยี่ยมเดือนพฤศจิกายน ชนะทั้งดาวิด เดเคอาและกาเซมิโร่ไปอย่างถล่มทลาย หลังจัด สอง ประตู สอง แอสซิสต์ อเลฮานโด การ์นาโชปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำเดือนพฤศจิกายน จากการโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา การ์นาโชวัย สิบแปด ปีได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลถล่มทลาย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาชนะทั้งดาวิด เดเคอาในด่านชาวสเปน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคาเซมิโร่กองกลางบราซิเลียน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ้าหนูการ์นาโชทำไป สอง ประตู สอง แอสซิสต์ในการลงเล่นทุกรายการ โดยเป็นคนยิงประตูชัยช่วยให้ปีศาจแดง บุกเฉือนเรอัลโซเซดัด หนึ่งศูนย์ ในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย และช่วงทดเจ็บเกมพรีเมียร์ลีกนัดเบียดชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง รายชื่อนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของแมนยูไนเต็ดประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สิงหาคม ลิซาโด มาร์ติเนส กันยายน คริสเตียน เอริกเซน ตุลาคม คาเซมิโร่ และพฤศจิกายน อเลฮันโด กานาโช แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาตอบโต้บทสัมภาษณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บอกว่าเกือบจะย้ายมาร่วมทีมว่าไม่เป็นความจริง ช่วงหนึ่งในการให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกน โรนัลโดเปิดเผยว่าตัวเองเกือบได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่สุดท้ายตัดสินใจกลับมาอยู่กับปีศาจแดงตามคำแนะนำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น สื่อเจ้าดังออกมารายงานว่าทางแมนซิตี้ได้ออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของโรนัลโดโดยยืนยันว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับการได้ตัวมาร่วมทีม แม้จะมีความสนใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น โรนัลโดอยู่ในช่วงเตรียมตัวกับทีมชาติโปรตุเกสลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยเจ้าตัวเผยพร้อมแขวนสตั๊ดเลย หากสามารถก้าวไปคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ แกรี่ เนวิล อดีตปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโดคงไม่ต้องการกลับไปเล่นให้กับสโมสรอีกแล้ว ถึงได้มีการให้สัมภาษณ์แบบนั้นออกไป สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนว่าปีศาจแดงหักหลังเขา โดยพุ่งเป้าไปที่บอร์ดบริหาร รวมทั้งบอกว่าตัวเองไม่ได้ให้ความเคารพเอริกเทนฮากและอีกหลายเรื่อง กลายเป็นประเด็นใหญ่โตบนโลกลูกหนัง แกรี่กล่าวกับ Sky Sports ว่า ผมไม่คิดว่าเขาต้องการจะกลับไปอีกแล้ว ผมไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนี้ถ้าต้องการจะกลับไป เขารู้ดีว่านี่จะนำมาถึงการพาดหัวข่าว และจุดจบเส้นทางอาชีพกับแมนยู จากมุมมองของสโมสร โรนัลโดได้พูดในสิ่งที่เขาอยากพูด เขาออกมาวิจารณ์ผู้เล่นของสโมสร เอริกเทนฮาก เจ้าของทีมและบอร์ดบริหาร ซึ่งถ้าคุณทำแบบนั้น ไม่ว่ากับธุรกิจไหนก็ตาม คุณจะตกงานแน่นอน ความจริงคือพวกเขารู้ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยกเลิกสัญญากับโรนัลโด ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบอย่างให้ผู้เล่นคนไหนก็ได้ สามารถวิจารณ์สโมสรได้ในอนาคต ผมเห็นด้วยกับบางสิ่งที่คริสเตียโน่พูด แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนก็เห็นด้วย แต่ความจริงคือ ถ้าคุณเป็นลูกจ้างในธุรกิจและพูดสิ่งเหล่านี้ การจ้างงานของคุณก็คงยุติลง กับยูไนเต็ดไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ฟาบินโญ่กองกลางของลิเวอร์พูลแซวเพื่อนร่วมชาติบราซิลอย่างคาซิมิโร่ อันโทนีรวมถึงเฟสที่อยู่กับคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดไว้เล่นผิดทีมในอังกฤษ ทั้งสี่มีชื่อติดทัพแซมบ้าลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ ซึ่งทางฟาบินโญ่ที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมชาติ แม้ว่าจะเล่นอยู่กับทีมคู่แข่งร่วมลีก พร้อมกับมีการแซวกันเล็กน้อย ตอนที่ผมย้ายออกมาแล้วเห็นคาเซมิโร่ได้โอกาสที่เรอัลมาดริด ผมส่งข้อความยินดีกับเขาเสมอ เขาบอกไปแล้วก่อนหน้านั้นว่าอยากมาเล่นที่พรีเมียร์ลีก เสียดายที่เขาย้ายไปผิดที่ในอังกฤษ ผมหวังว่าเขาจะไม่ได้ยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนัก เขาและเฟสและอันโทนีมีแข้งบราซิลหลายคนที่ย้ายเล่นผิดที่ในประเทศนี้